ครับผมเจอคำถามบ่อยมากนะครับว่า เวลาเห็นช่างภาพไปอยู่ยอดเขา แล้วก็นักวิ่งจะถามกันว่า ช่างภาพไปยังไงกัน มาได้ยังไงนะครับ จะบอกว่า นักวิ่งมาทางไหน ช่างภาพก็มาทางนั้นแหละ
เป้หล่อเลยต้องมาถูกอ่ะ
โอ้โหนี่ครับ
เอาพี่ก็ถ่ายไม่เป็นลงเก้า
จากทีมไหนครับเนี่ย จากทีมไหนไม่รู้ครับเนี่ย เราจะได้อยู่
ระวัง
ระวังปากแตกนะครับ
ปากจะเล็บผมจะไปไหน
น้องๆจาก มาจากที่ไหนครับ
โคกระทิงจ้ะ
โคกกระทิงตรงไหนโคกกระทิง
บ้านค่ะ
โป่งกระทิง ยอดครับขอบคุณมากๆเลยครับโอ้นี่เราจะซื้อคันนี้ต่อไป
เจ็บกว่านะ
อะไร โอ้ตายแล้ว ครับหลังจากที่เราได้ พี่ๆใจดีนะครับ ที่มาช่วยเราซ่อมรถเราก็มาดูกล้องเรานะครับนี่ โอ้โห บอกเลย เละเป็นโจ๊กครับ ครับ กับรถคู่ใจ ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับ ภารกิจเรายังไม่สำเร็จครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ณจุดถ่ายจุดแรกนะครับ ก็คือสะพานข้ามไปเขากระโจมนะครับ วันนี้นะครับ จากที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาทุลักทุเลนะครับ เราก็จะมาเจอ กับพี่ๆนักวิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ ตั้งไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน สำหรับจุดแรกที่เราจะถ่ายกันนะครับ ก็คืออยู่ณจุดนี้นะครับ ก็ เป็นระยะของ 70 โลช่วง กลางวันนะครับ หรือว่า 70 โลเดย์นะครับ เราจะรอจนถึงประมาณบ่าย 2นะครับ เพื่อที่จะมุฟขึ้นไปยอดเขาแหลมนะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปถึงยอดเขาแหลมประมาณสัก 5 โมงถึง 6 โมงนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
สนุกมากเลยร้อน
ช่วงนี้กี่กิโลแล้วครับ 40
37 ครับ
37 นะครับ จบนะจบนะ <laughs> ทำไมไม่พูดกับผมเลยครับว่าจบเนี่ย
สวัสดีครับ
ต้องจบใช่ไหมครับ
ครับจบครับจบครับ
จบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยต้องจบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เขาว่าจะเข้าเส้นชัยหรือเปล่าครับจำหมายเลขไว้ก่อน <laughs> สำหรับ70 โลนะครับ ก็จะตามริบบิ้นนะครับ ของตะนาวสีไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะครับ สีแดงกับสีชมพูก็คือ 100 กิโลกับ 70 กิโลนะครับ สะพานตรงนี้ก็สวยงามมากนะครับ
แล้วก็มาตัดตรงนี้นะ
อ๋อ มันต้องมานั่งเล็งลายก่อนใช่ไหม ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ครับ ขอบคุณครับ เอ้ยเกือบลื่นโชว์แล้ว
<laughs> หัวแตกตรงนี้ไม่เอานะ
ลื่นหน้ากล้องด้วยมีเลือดผ่าน
ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปไปไป
ไม่ได้ไม่ได้มันยางมันไม่เบรกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ยางไม่เกาะ
ยันหน่อยเว้ย
โอ้โอ้
ไป
ถ้าปล่อยลงไปเลยปีหน้าจะเข้าสู่ TDM พอดีอ่ะ
ไปป่ะ
<laughs>
ได้ปล่อยปล่อยไปได้ปล่อยเลย
ไม่เอาอ่ะมาเถอะ
ปล่อยได้เบรกอยู่นี่ เบรกอยู่ถ้าสไลด์หน่อยๆ
เอานะ
อ่ะ
ไปเลย
ถ้าไม่อยู่ใส่เกียร์เลยพีท
ไปแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เยี่ยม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 
สุดยอดเลยครับแก๊งไหนครับเนี่ย จากกลุ่มไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
เรา
กรุงเทพ
จากกลุ่มนอกกระแส
ต้องตาม เราต้องให้พี่เขานำแล้ว
ครับตอนนี้ก็โดนหิวเรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ไซค์เราก็ ขึ้นรถใหญ่เรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณพี่ๆเขานะครับที่มาช่วยเรานะครับ ครับผม ต่อไป เรากำลังจะไป จุดถ่ายจุดที่2นะครับ ของทีมงาน ฝั่งขวา ของสนามนะครับ
สุดสุด
ตอนนี้ก็ ไปเดินขึ้นยอดเขาแหลมนะครับ จุดถ่ายของเราก็คือ เขาแหลมนะครับ ยอด สุดนะครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ ประมาณ4 โมงครับ เราจะไปถึงกี่โมง ค่อยดูกันนะครับ อันนี้ พี่โพดนะครับ
เหนื่อยครับ ไม่ไหว สองลูกติด ไปต่อ
ยาว จวด <laughs> ครับผมเจอคำถามบ่อยมากนะครับว่า เวลาเห็นช่างภาพไปอยู่ยอดเขา แล้วก็นักวิ่งจะถามกันว่า ช่างภาพไปยังไงกัน มาได้ยังไงนะครับ นักวิ่งมาทางไหนครับ ช่างภาพก็มาทางนั้นครับ ไม่ต่างกันครับ แต่เรามี สัมภาระมากกว่า ประมาณ
ต่ำกว่า15 โล
15 โล <laughs> น่าจะได้ครับ ก็ ไปเจอกันครับยอดเขาแหลม ใครขึ้นก่อนก็ผ่านไปได้เลยครับ
ว่า
แต่ตอนนี้
โคตรมัน
ไม่อาบน้ำก็เหมือนอาบอะ
ฮาดีปะวะ ฮาดีไหมโหดมันจะฮาดีไหม เฮ้ย เป็นไง เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยเหนื่อยที่ไหนช่างภาพ
ขาตั้งแปด
ต้องอดทน
ขาตั้งแปดเก้ามา นึกว่ามาจากกิ้งโพ ขาตั้งกล้องก็มาอีก โอ้ย น้ำอีกครับผม เดี๋ยวเราจะไปเปิดกูช่างภาพกันนะครับข้างบนนะครับว่าเขาขนอะไรขึ้นไปบนเขาแหลมนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
สภาพช่างภาพครับ
เมื่อกี้ ผม บอกว่า เราจะมาเปิดกูกัน เอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
นี่ครับไฟ LED 2 ตัว เดี๋ยวก่อน จะดูจริงเหรอ
ดูจริง
โอ้โหครับนี่ครับหนักมาก
ถ้าไม่ลุยไม่ต้องมานะครับ
เสื้อ น้อยก็เสื้อแหละ นี่ครับ อุปกรณ์ช่างภาพ เสื้อ ปึ๊บ นี่ครับ แบต น้ำ AD ถุงนอน
นอน
แล้วก็
กล้อง
กล้องอยู่ข้างล่าง เยอะ
ขา
ขาตั้ง
ตั้งกล้อง ขาแฟด
โอ้ นี่ แบกกันขึ้นมานี่อีกนี่ระเบียง
ทุกคนครับ ตอนนี้ เราจัดอีกใจเดียว จะถึงเขาแหลมแล้ว ยังไม่ถึงนาที เหนื่อยจริงครับ โอ้สุดๆวันนี้ บอกได้เลยว่า เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เรา เดินทาง แบบ ลุยป่าชายดาอีกหนึ่งวันนะครับ กับงานเทรลบนเทือกเขาตะนาวศรีแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า บนเขาแหลมจะเป็นยังไงครับจะพยายามขึ้นไปก่อนพระอาทิตย์ตกให้ได้นะครับ ดูกันครับ ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรา ต้องนั่งพักแบบจริงๆจังๆ หัวใจมันเต้นไม่ทันนะครับ มันหายใจแบบ เหนื่อยจริงๆครับยอมรับ คือมันชันนะครับแล้วก็ อากาศไม่ค่อยโล่งนะครับ ดินมันเป็นดิน ร่วนๆนะครับ ตอนนี้ บอกได้เลยว่า ต้องพักให้หัวใจลงก่อนนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีกไม่มากแล้ว ใช้เวลาไป1 ชั่วโมงกว่านะครับ1 ชั่วโมงกับอีก20 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ จะพยายามไปให้ทันก่อน พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าให้ได้นะครับ เก็บแสงยามเย็นมาให้กับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ จุด2นี่เป็นจุดที่แบบ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ แต่เราจะอยู่กันที่นี่ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ ทั้งวันพรุ่งนี้อีกนะครับ เราจำเป็นจึงต้องเอาของมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินแล้วก็ พวกอุปกรณ์แล้วก็ไฟนะครับ ที่จะ ให้แสงสว่างในคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ ยาวๆนะครับ ยาวๆ ไปตามดูกันครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้ย สวยงามครับซันเซ็ต บนยอดเขาแหลม
ช่างวิดีโอ
อ๋อช่างวิดีโอโอ้โห นี่นะครับ ทีมงานนะครับ ช่างวิดีโอ ช่างภาพนะครับ แบกของขึ้นมา ไม่ต้องถามนะครับว่า
2 ชั่วโมงเองเดินจากบ้านกี้
แล้วไม่ต้องถามนะครับว่ามาจากทางไหนครับ นักวิ่งเคยถามผมตลอดว่าเอานักช่างภาพมาอยู่ตรงนี้มาจากทางไหนครับนี่
มาทางเดียวกัน
ผมจะบอกว่า พี่ขึ้นทางไหนครับ ผมจะเอาไม้โพตีขาทางนั้น นี่ช่างวิดีโอก็มานะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ แต่มันขึ้นแล้วแหละ มันกลาง กองแล้วแหละครับ แต่ว่ายังไม่โผล่ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่จุดถ่ายรูปจุดที่2นะครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขาแหลมนะครับ จุดนี้ก็ตอนนี้อยู่เป็นเวลา9โมงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้างหลังนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของตะนาวศรีเทรลเลยนะครับ ในจุดนี้ แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ซึ่งปกตินี้มันจะเป็นอากาศหนาวนะครับ พี่ๆนักวิ่งก็เริ่มมากันแล้ว นี่ เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยครับ 30 โล ครับ ก็สุดยอดกันไปนะครับ ก็ลงไปยาวเลยครับ 5 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ทักทายอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ช่างภาพในทีมเหมือนกันนะครับ ไปดูว่าเขาอยู่กันยังไงนะ โอ้โห นี่ครับช่างภาพผม เขาเรียกช่างภาพป่าแตกเลย <laughs> ยังไงบ้างครับ
สู้ๆครับ ร้อนหน่อยแต่ว่าสู้
ต้นไม้ใหญ่ไม่มีสักแอดเลย อยู่กันกลางแดดร้อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่วิวบอกเลยอลังการนะครับ นี่คือจุดไฮไลท์นะครับของ เขาแหลมนะครับ คือต้นผึ้งต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆต้นนี้แหละ ยอดเขาแหลม ไหนๆก็มา ถึงแล้ว ก็เห็นในทางนี่แหละ ข้างหลังสวยๆครับเร็ว ครับ นี่นะครับลงยาวเลย ตามรถบินเลย ครับ ดีครับ ไปเลยครับไปเลย ลงยาวเลย เป็นไงบ้างครับ 30 โลยังโอเคอยู่นะ เฮ้ยตะคิวเพิ่งมาดิตะคิว มาไหม ครับมาเลย สวัสดีค่ะทำไมมาช้าจังเลย
โอ้ หมดแรงแล้ว
ยอดครับ ทุกคนหมดแรงหมด มาช้าจัง
ช้าไปเหรอ
แก๊งลงเล้งนี่มาช้าตลอดเลย
ช้าไปเหรอ ตรงไหน
สู้ๆนะลงอย่างเดียว น่าจะจำได้อยู่มั้งต้นกะเพราข้างหลัง